ก็ไม่รู้เหมือนเดิมนี่แหละ EP 15หรือ16หรือ17หรือ18หรือ20ก็ไม่รู้19หายไปไหน16แน่ ผม ได้มาถ้ำนรก5มัน แต่ทางเดินมันเชื่อมต่อกับถ้ำนรก4นี่หา emerald ได้โคตรง่ายเลย เจอตั้ง2ก้อนเลย ไปและอีกน้อยน่ะ <sighs> ไม่บอก เพราะเหล็กมันจำเป็นมากใช่ไหม เวอร์ชั่นเก่าเหล็กมันโคตรทุเรศเลยใช่ไหม ใช่ไหม แบบจะกะแบบหินที่ไปเอาไปจุ่มขี้มา <laughs> แต่ตอนนี้ใช่เลยเหล็ก ลาพีชอยู่บนหัว2ก้อนเลย แต่เช็ค นะ ได้ยินเสียงไข่ระเบิดนะ หนูได้ยินเสียงไข่ระเบิดอะ หรือว่าในเวอร์ชัน ตรงนั้นใช่ไหม ปะท็อตหน่อยหนูไม่มี โอ้ยกลับไปดีกว่า นะ ว้าวหนูเป็นคนได้ นะพี่แอะเหล็กหนูจะใส่ ให้กับพี่แอะเหล็กดูพี่แอะเหล็กหนูมีตั้ง3อันเลย แต่หนูไม่สระมันเราต้องไปครับ4อันอีกเพราะหนูจะ น่าจะเสียงไม้เดินได้มีเขา ว้าว หนูเจอแร่แล้ว นั่นน่ะหน้าหนูดิมเลยอ่ะ น่ะ ทางเหล็กเหรอ เย่ ตัดมา ว้าวจะเป็นพื้นที่ ว่าบินสำรวจแร่กันว่ามันจะ ต้องวางตรงกำแพงอะ แบบสูง2 บล็อกอะ แบบนี้มันจะแทบตัดไม่ได้ และจะเป็นปัญหาเหมือนถ้ำนรกสี่อะ เนี่ยตัดไม่ได้ ขึ้นไปตักน้ำปะ ไม่ก็หนูก็เจอแร่เลย ถ้ำที่เราอยู่ขุดขึ้นไปเรามาอยู่ตรงน้ำ11เหมือนกันเลย Y 11ความสว่าง11
โอ้โหพอมองขึ้นไป ลองมองจากตรงนี้ในมุมมองแบบนี้สิ แบบไม่เห็นหน้าตัวเอง
โอ้โห ถ้ำอะไรบนเนี้ยมันเวอร์จัง
ดูนะ เวอร์หนักไหม
ดูของหนูเวอร์กว่าเพราะหนูเจอ
เจอหมาเดินได้
เพชรเดินได้แล้วก็แร่รูน ถ้าแหงนขึ้นไปอีกเราจะเจอ emerald อย่างเยอะเลย เนี่ยไม้เดินได้มันคิดถึงเพชรเดินได้มันมารอตรงประตูเลย ขุดแค่อีกหนึ่งบล็อกมันก็เจอแล้ว ถ้ำที่มีหอ เพชรเดินได้
ไปตรงนั้นเลย
ตรงนั้นมันเชื่อมอันนั้นมันถ้ำโชคดี2แต่มันนรกหอบ1ไปแล้ว
มากับหนูโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ถ้ำนี้นี่เอง
ไป ได้ โอ๊ย เกือบดำลาวโอ๊ยโอ๊ย
อีลงมาแล้วใช่ไหม ตักน้ำมาก่อน ไม่ได้เอาน้ำมาจากไหน
เอาน้ำมาจากข้างบน นะ ว้าว
ทางนี้แหละ ได้ยินเสียงแมงมุมให้ มันไม่ขโมย มันหลอกชัดๆว่ามันจะขโมยพลังงานจากที่จริง มีท็อตไหม
และ
เย่
โอ้ย
เย่
เอาให้หนู
เรื่องระดับแรก เรื่องระดับกลางมา
เฮ้ย
หอบเดอะ เพชรเดินได้อีกและมาบ่อยมากไอเพชรเดินได้ มันหลบ
รอ
ดูท่วงเวลามันไวเพราะ
ว้าวคุณมันเทียบ ว้าวเออเออเอ้ยเออ เออ
มันไม่สนใจ
ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ๊ยเอ้ย
โอ้โหมาสองตัว มันดำลาวาเมื่อกี้
น้ำหมดเลย
ตะเลย น้อยดิมตะน้ำ
ตักไม่ได้ วางผิดอีก
ตัวที่โคตรอันตรายที่สุดในมินิเวิลด์ นี่ ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ บอสอย่างอื่นไม่อันตรายไอ้เนี้ยโคตรแรง ใครมันบึ้อยู่เนี่ย มึงมาจากทางนี้
เออ
มึงมาสองตัวเลย
โอ้โอ้ ได้เลย
นะมันไม่ เอเมอรัลด์บนหัวสองก้อนอะ
มันมา
ขอเก็บ
ได้รูน
ระดับอะไรมา
รูน ระดับ2
แต่ของ เราที่มี
กลับบ้านแล้ว
ขุดไม้เดินได้ก่อน
กลับบ้าน นามาหรือมายังรู้ทางกลับขึ้นไปได้ คนไอคิว200
แต่ของหนู 1,000 แต่เรื่องปลากล้วยของเราที่ไอคิว1 ล้าน เนี่ยไอ้น้อยหน้ามันทำไมไม่เข้าน้ำไป โอ้โหหนูเห็นตามัน
ทางกลับบ้านอยู่ตรงนั้น
ถ้ำเนี้ยมันเชื่อมต่อกับจุดเกิด แต่ตอนจุดเกิดอยู่มันแบบ จำทางกลับบ้านได้ไง เฮ้ยเราเจอหอกเดินได้ เจอเพชรเดินได้อะ
เฮ้ย
เฮ้ย ขอหน่อย
จะเริ่มจะลองกินเนื้อ มัน มาดิพี่
กับ หรือตามเก็บขี้เนาะดิมอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้
กี่นาทีแล้ว
10 นาที สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้
14 นาที
โอเค
โอเคพอแล้ว
ยังไม่พออ่ะ โอเคเช้าพอดี เช้าพอดีเลย เอาชีวิตรอดมา28 วันแล้ว นอดิม นอดิม นอดิมครับเรือได้หนึ่งคันนะ นอดิมเรือครับมาจากอะไรอ่ะ
เลขหนึ่ง เลขหนึ่งมาเบาะไม้สาม
แล้วก็
แบบนี้
เลขหนึ่ง
เบาะไม้สาม
เบาะไม้แบบแปรรูปหรือยัง
แปรรูป สามอัน เราออกเดินทางทางเรือเหรอ
ใช่
ดันเจียนปอมปองพิซซ่า
โอเค ครับดู จริงแหละ ครับมันได้สองอันอะ
เอาเลย
นอดิมเดี๋ยวนะครับ
โอเคเราจะออกเดินทางนะ
นอดิมครับหรือยัง ครับหรือยัง
เอารูปปั้นอสาวรีย์ไปไหม
ไม่อะ เอาดิหนูเพิ่งดู
ไปเกาะอื่นเหรอ
ใช่ ไปตัดแวะตัดไม้เกาะอื่นและค่อยกลับมา
มา ออกเลย
ทำไมบ้านเรามันไม่มีประตูเนี่ย
ห่าง
เพื่อนน่าจะตัดและออก
ลงแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็บอกแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวเพิ่งผสมรุ้นกัน
พอแค่นี้ก่อนจริงๆ ชุบ อ่ะ